สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ทางช่องขอนำเสนอ สิงห์ หมู หลวงพ่อมี วัดมารวิชัย ของดีแก้ปีชง ปีกระต่ายต้องใช้หมูแก้ชง เพราะหมูฮะกระต่ายใช้แล้วมีโชคลาภกิจการรุ่งเรืองดวงไม่ตก สิงห์ชาวจีนเชื่อว่าเป็นสัตว์มงคลเสริมดวงผู้เป็นเจ้าของเด่นทางด้านอำนาจวาสนา สิงห์ทอง วงเล็บทองเหลืองนี้ พุทธคุณทางด้านเดชะอำนาจ หมูทองแดงพุทธคุณทางด้านทำมาหากินของสองอย่างนี้ มารวมกันเรียกว่า สิ่งป้อนเหยื่อจะดีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมชั้นสูง เป็นวิชาที่จะต้องใช้พิธีกระบวนการการเสกสลับซับซ้อนเสกสองอย่างให้กลมกลืนกันเป็นหนึ่งเดียวกันได้และสามัคคีกันได้ผู้ใดบูชาและพกติดตัวจึงจะมีความเป็นที่สุดของวัตถุมงคลในทุกด้านดีเลิศอำนาจสูงสุด โภคทรัพย์สูงสุดในการทำมาหากินและเมตตามหานิยมขั้นสูง ปรองดองไม่มีทะเลาะเบาะแว้งเกื้อหนุนเกื้อกูลกัน เกิดสามัคคีในครอบครัวหรือหมู่คณะ ใครรับราชการเจ้านายจะรักลูกน้องจะให้ความเคารพยำเกรง หากค้าขายหรือประกอบธุรกิจก็จะเป็นที่รักของคนทั้งหมด หมูสิงห์ยังแก้อาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำไปในตัว ยังเป็นสัตว์มงคลกำราบสายดำหรือสิ่งลี้ลับจะมาทำร้ายเจ้าของและบริวารได้ ชาวสิงคโปร์ มาเลย์ ฮ่องกง นิยมบูชาไว้ประจำร้านค้า ประจำบ้าน เพื่อแก้ฮวงจุ้ยและแก้คุณไสยที่ทำแข่งกัน สุดท้ายทำอะไรก็หมูหมูไปไหนก็มีอำนาจวาสนา หากท่านใดได้พกติดตัวแล้ว จะเกิดโชคลาภวาสนาดีนักแล หากผิดพลาดประการใดทางช่องต้องขออภัย ฝากกดไลค์กดแชร์